ปีนี้เป็นปีแรกที่เราปลูกดอกอัญชันเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้อยากอวด หัวหอม หัวหอมแดง ฟักทองของแท้เลยเนี่ย สีทอง น่าจะเป็นแกงอ่อมครึ่งแกงเลียง สวัสดีค่ะ วันหยุดสบายๆแบบนี้ก็ออกมาทำงานในสวน รับอากาศบริสุทธิ์กันหน่อย ตอนนี้พืชผักก็เริ่มออกดอกออกผลให้ได้เก็บกินกันอยู่เรื่อยๆ
มะเขือแกงที่ปลูกไว้ก็เริ่มทยอยกันออกดอกออกผล
แมงลักนี่ แตกขึ้นมาเองจากเมล็ดที่ ตกตก เมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้กินไม่ทัน แต่ต้องคอยตัดไม่ให้ออกดอก ไม่งั้นต้นจะโทรม เยอะมาก กินแกงเลียง กินแกงอ่อมซะ น่าจะเป็นแกงอ่อมครึ่งแกงเลียงแล้ว
พวกผักเลื้อยก็เริ่มแข่งกันไต่ขึ้นร้าน พริกเริ่มออกเมล็ด โหระพานี่เก็บแกงไปหลายรอบแล้ว บริเวณนี้ก็จะเป็นพริกอีกสายพันธุ์หนึ่ง กะเพราขาวกะเพราแดงนี่ก็พอได้เก็บกินบ้าง
อันนี้อยากอวด หัวหอม หัวหอมแดง ไม่ใช่หอมแบ่งอย่างบ้านเรานะ อันนี้ปลูกมาจากต้นหอม ต้นหอมที่เรากินนี่แหละ แล้วก็ทิ้งไว้นานๆ ก็เลยกลายเป็นหัวหอม แก้ขัดได้ อันนี้ฟักทอง ฟักทองของแท้เลยเนี่ย สีทอง น้องที่ให้เมล็ดมาเขาบอกว่าเป็นฟักทองไทย แต่ปลูกไปปลูกไปแล้วมัน มันไม่เหมือนฟักทองไทย มันเป็นสีทองเนี่ย โอ้ย ใหญ่มาก ต้องเอาไอ้ชั้นนี่มาช่วยพยุงไว้ ไม่งั้นจะล้มได้ ใหญ่มาก ว่าหัวเราโตแล้วนะเนี่ย ใหญ่ฝ่าหัวเราก็ฟักทองนี่แหละ ขนาดนี้ ปีนี้เป็นปีแรกที่เราปลูกดอกอัญชันเป็นเรื่องเป็นราว ปีก่อนๆเนี่ยจะปลูกปนกับผักอื่นๆ เขาก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ได้ดอกน้อย แต่ปีนี้เนี่ยตาไม้แกทำแปลงแยกต่างหากให้ ปีนี้ก็เลยงาม ออกดอกเยอะเลย
เรามาเก็บดอกอัญชันไปทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพไว้ดื่มกันดีกว่า
ด้วยอายุที่มากขึ้น ตอนนี้เราก็จะเริ่มดูแลห่วงใยสุขภาพมากขึ้น อะไรที่เป็นวิธีธรรมชาติที่สามารถช่วยรักษาสุขภาพได้ เราก็จะสรรหามาปลูก อย่างดอกอัญชันเนี่ย ประโยชน์เขาก็เยอะนะสามารถบำรุงสายตา ลดน้ำตาลในเลือด แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ ขับปัสสาวะได้
มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้
และที่สำคัญเป็นตัวที่สามารถชะลอวัยได้ บำรุงผิวพรรณ อันนี้สาวๆคงจะชอบกันบรรยายสรรพคุณอัญชันซะยาวเลย เดี๋ยวคลิปนี้จะกลายเป็นสารคดีสมุนไพรดอกอัญชันไป
ทุกปีเราก็จะเก็บไว้บางส่วน ที่จะเอา ไว้ทำพันธุ์ ก็เก็บไว้เป็นเมล็ด จะได้เอาไว้ปลูกในปีต่อๆไป นี่เขาก็เริ่มแห้งแล้วนะเนี่ย ได้เยอะแล้ว ไปทำน้ำอัญชันกัน แค่นี้ก็พอละ ทิ้งน้ำให้เย็นก่อน ถ้าเกิดใครใช้น้ำตาลทราย ผสมเพิ่มรสชาติ ก็ใส่น้ำตาลทรายตอนนี้เลย แต่เราไม่ใช้น้ำตาลทราย เราจะใช้น้ำผึ้ง เครื่องพร้อม น้ำอัญชันก็เย็นแล้ว มะนาวพร้อม แล้วก็ น้ำผึ้งมาจาก The Backyard Bee ของเจ้านายเรา อันนี้ เกลือ มาเริ่มทำกันเลย น้ำอัญชันตอนแรกเขาจะเป็น สีน้ำเงินเนาะ น้ำมะนาว ใส่ไปพอประมาณก่อน ชิมรส พอเติมน้ำมะนาวน้ำอัญชันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง เห็นไหม เปลี่ยนสีและเป็นสีม่วง เอาน้ำผึ้ง ใส่ลงไป บางคนก็จะใส่น้ำตาลนะ แต่เราไม่กินน้ำตาล แต่ใส่น้ำผึ้งให้ได้รสหวานหน่อย แล้วก็ตามด้วยเกลือหน่อย เกลือไม่ต้องเยอะ นิดเดียวพอ จากนั้นเราก็ กรอกใส่แก้ว เทจากนี้เอานะคะ กรอกใส่แก้ว เรียบร้อย เอาใส่ตู้เย็นแล้วก็เอาไปกินที่ทำงาน ส่วนที่บ้านเราก็จะมีติดตู้เย็นไว้ตลอด ตอนนี้ก็ได้เวลา ดูหนังจิบน้ำอัญชันกันแล้ว อย่าลืมไปหาปลูกกันไว้นะ จะได้มีน้ำอัญชันเพื่อสุขภาพไว้กินที่บ้าน ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ เพราะว่าไม่ได้ลงบ่อยนะ นานๆลงที
อืมสวัสดีครับ
วันนี้ก็คงแค่นี้ สวัสดีค่ะ
อืม อร่อย
อร่อย
อร่อย.